สวัสดีค่ะ ทานข้าวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หลังเลิกงาน ก็จะเป็นไก่อบเหมือนเดิมนะคะ เมนูประหยัดวันนี้ ใส่พริกไทยไว้ก่อน โอ้โห น่าอร่อยที่สุดเลยวันนี้ วันนี้ก็จะเป็นเมนูไก่อบ ไก่อบกับสลัดนะคะ นี่ก็เป็นมันฝรั่งสลัด อาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็อาหารเมนูประหยัดนะคะ เนื้อไก่ร้อนๆเลย อร่อยที่สุดเลย มันฝรั่งสลัดนะ ใส่แตง